สวัสดีครับ เพจ MeZaaอะไหล่ซิ่งครับ วันนี้มารีวิวท่อ ผ่าเปิดทรงเชงครับ 110i 2014 ครับ งานดิบครับ ลูกเดิมถึง 54 ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันครับ ผ่าเปิดตะแกรงครับ สนใจสอบถามได้ที่เพจ MeZaaอะไหล่ซิ่งครับ